สวัสดีฮะ พบกับเพจอ่ะ เจอเนอร์แวนกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้มีกิจกรรมแจก มังกรสิบตัวนะฮะ เป็นคู่มือนะฮะ ต้องไปเก็บการ์ดเก็บอะไรอีก มันไม่ใช่แบบ cash นะฮะ อันนี้แบบ ที อาร์ รับกันไปเลยสิบตัวคนละหนึ่งตัวเท่านั้นฮะ ก็รับแค่ หนึ่งร้อยรายชื่อฮะ นี่ก็ รายชื่ออยู่นี่หมดแล้ว แต่ผมจะจับเพียงสิบรายชื่อ และสิบรายชื่อนั้นก็ จะได้มังกรตามที่ขอไป นะฮะ อ่ะเรามาเริ่มจับกันเลยดีกว่า นี่อยู่ในนี้หมดแล้ว อ่ะนะ รายชื่อที่หนึ่ง ได้แก่เลขที่ เฮ้ยเลขที่หนึ่งฮะ เลขที่หนึ่ง ชื่อสัญชัยนะฮะ ขอมังกรเขียวเอาไว้ อ่ะ ต่อไป อันที่สองเลยฮะแป๊บหนึ่ง อันที่สองอันนี้แล้วกัน เอา แป๊บหนึ่งฮะ ได้แก่ สามสิบหกฮะ สามสิบหกได้ขอ เฮ้ย สามหกสิ นี่ฮะ มังกรอัคคี นะฮะ ต่อไปคนที่สาม ได้แก่เลขที่ สี่สิบสามฮะ สี่สิบสามได้ขอมังกรดำ อืม ต่อไปฮะ คนที่สี่ ห้าสิบสามครับ ห้าสิบสามขอ มังกรอัคคีเอาไว้ ส่วนมากมังกรอัคคีนะฮะ ไปคนที่ห้าครับ หยิบยากจริงๆ หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ได้ขอมังกรอสรพิษเอาไว้ ต่อไปคนละวะสองสี่ สองสี่ห้าอันคนที่หกฮะ เลขที่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดได้ขอมังกรอัคคีเอาไว้เช่นกัน ต่อไปอันที่เจ็ด ได้แก่เลขที่ แปดสิบเอ็ดนะฮะ แปดสิบเอ็ด อืม แปดสิบเอ็ดได้ขอมังกรอัคคีเอาไว้ กี่อันแล้ววะสองสี่ หกเจ็ดอันที่แปดฮะ ได้แก่เลขที่สิบแปด ตะกี้แปดสิบเอ็ดตะกี้สิบแปดอ่ะสิบแปดได้ขอ มังกรอัคคีเอาไว้นะฮะอ่ะนี่ สองสี่หกแปดอ่ะต่อไปอันที่เก้าฮะ ช่วยช่วย ได้แก่เลขที่ สิบหกฮะ สิบหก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 นี่ไงมังกรอัคคีอีกแล้ว หมายเลขสุดท้ายนะฮะ เอานะคนสุดท้ายนะ นี่แล้วกัน เอา ได้แก่เลขที่ หกสิบเอ็ดฮะ ยินดีด้วยฮะหกสิบเอ็ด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  มังกรอัคคีอีกแล้วอ่านี่นะ แม่ขออัคคีเยอะเหลือเกิน อ่าเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีลงหลังหลังคลิปนี้นะฮะ กด subscribe ด้วยได้ปะเออ <laughs> อ่าช่างเถอะฮะอ่ะอันนี้คือสิบรายชื่อผู้โชคดีเดี๋ยวจะประกาศในเพจอีกที ขอบคุณที่เข้าร่วมกิจกรรมนะฮะนี่มังกรสิบตัวที่ได้ขอเอาไว้ แล้วแต่เลือกนะฮะว่าเอาอะไร ก็บ๊ายบาย